กระโดดกลับมาหาเราจริงๆด้วยทำไมถึงคิดฆ่าตัวตาย กูไม่ได้คิด
ก็สวัสดีครับ กับอัตคัดขัดสนของกากชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะมานำเทคนิคการฟาร์มนะครับ ของคน ที่แบบ ตีมอนแล้วตายบ่อย ตีไม่ค่อยเข้าครับ ซึ่งเป็นปัญหามากเลย สำหรับคนของไม่ถึงแล้วข้ามด่านมาได้นะครับ แล้วเราจะฟาร์มกันยังไง ให้รวดเร็วทันใจนะครับ ไปที่นี่ครับ แชร์ครับ คัดกรองครับ เลือกเมดมา4ตัวครับ จากนั้น ฟื้นครับ ลากมอนครับ ลากมาเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ พอลากจนขนาดพอใจแล้วก็กดเรียกครับปึ๊บ นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ครับ ลบ ฟื้น ลาก ลากเลยครับ ลากเยอะๆตายไม่เป็นไรครับ นะครับ ถ้ามันขึ้นนี่ครับ ขึ้น MVP เราก็แค่ตายครับ เพื่อจะฟาร์มใหม่ นะครับ แล้วก็กด แล้วก็ลากใหม่ นี่ครับสำหรับคน ฟาร์มมอนนะครับ แบบ ของไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็ใช้เทคนิคนี้ได้ ครับเป็นไงครับ